อ่าโอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม นี่คือช่องส่องเลขนะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้ดูนะครับ ทุกท่านทุกคนเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับว่าต้นนี้ต้นอะไร นี่คือต้นนางกวักนะครับ ต้นนางกวัก ต้นนางกวักอยู่ที่หน้าร้านผมนะครับ หน้าร้านหน้าร้าน หน้าร้านขายเสื้อผ้านะครับ นี่คือร้านเสื้อผ้าผมนะครับผมร้านเสื้อผ้าอยู่ตลาดพรเพชรนะครับสนใจได้อยู่ในเฟซพรเพชรได้เลยนะครับ นี่คือหน้าร้านแล้วนะครับโอเคครับผมจะมาพูดเรื่องต้น นี่คือต้นนางกวักนะครับที่ผมปลูกไว้ไม่ต่ำกว่า สี่ปีนะครับผม ต้นสี่ปีโอเคใบใหญ่มากครับผมใบใหญ่มากครับผมใบใหญ่มาก โอเคมากครับอ่าตัวนี้มาดูอีกทีนะครับนี่เป็นไฮไลท์นะครับนี่คือต้น ทุกคนได้รู้จักนะครับต้นนี้คือต้น เศรษฐีวินสัน วินสันนะครับต้นนี้ก็อยู่ผมมาไม่ต่ำกว่า
ต้นสวย
ไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีนะครับผม นี่นะครับต้นนะครับ อยู่กับผมไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีนี่คือไฮไลท์วันนี้นะครับผม ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับนี่ยังมีนะครับผมโอเคครับ ผมเพิ่งรู้นะครับอยู่กับผมมา หลายปีเลยนะครับผมผมโตมาตั้งห้าสิบปีแล้วผมไม่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือดอกต้น เศรษฐีวินสันนะครับพี่น้อง ดูดีๆนะครับดูดีๆ ตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่เกิดมาไม่เห็นดอกตัวนี้เลยนะครับขึ้นมาอยู่สามดอกสามดอกสามดอกนะครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นใบนะครับพี่น้องตรงนี้เป็นใบ นะที่ผมชี้เนี่ยเนี่ยเป็นใบนะครับผมเป็นใบ ก้านนี้เป็นดอก ก้านนี้เป็นก้านดอกนะครับก้านดอกนะครับเห็นชัดเห็นเห็นชัดนะครับผม ข้างในก็เป็นดอกเลยครับเต็มเต็มเลยพี่น้องครับสวยมากครับสวยมากผมเคยเห็นครับ ผมให้ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูวันนี้นะครับผมผมไม่เคยเห็นนะครับเอะใจวันนี้ครับผม แล้วทีนี้ ผมมานับใบให้ดูนะครับว่ามีกี่ใบ ผมนับใบดูนะครับผม หนึ่งผมชี้นะครับ สอง
ขออนุญาตนะครับ
สอง
ฝาก ฝากว่างไว้จะข้าวเลยนะครับ
สองครับ สามนี่ใบที่สามนะครับใบที่สาม เดี๋ยวผมชี้ใบที่สี่นะครับ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่หกนะครับนี่ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปดนี่ใบที่แปดนะครับใบที่แปด ใบที่แปดนะครับ นี่ใบที่เก้านะครับ ผมชี้นะครับ ใบที่เก้า กำลังจะแตกใบนะครับ ตัวนี้คือใบที่สิบนะครับผมใบที่สิบผมชี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมผมจะสรุปเลยว่ามันเป็นยังไงวันนี้นะครับ มีอยู่สามช่อนะครับ แล้วก็สิบใบ สำหรับนัก เสี่ยงโชคลาภครับสิบใบกับสามดอกก็ง่ายๆนะครับผม หนึ่งศูนย์สามครับผมโอเคนะครับเนี่ย นี่นะครับวันที่สิบหกที่มาถึงนี้ครับ นี่คือต้นเศรษฐีวินสันนะครับต้นโชคลาภเลยนะครับพี่น้องครับผมจะบอกให้โอเคนะครับผมถ่ายให้ดูเผื่อมีโชคมีลาภกับผมนะครับนี่คือต้น เศรษฐีวินสันนะครับอยู่หน้าร้านผมนะครับผมปลูกมาหลายปีนะครับปลูกมาหลายปีมากนะครับผม นี่คือต้นนางกวักครับอยู่ด้วยกันสองต้นนะครับผมเป็นคู่กันอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมให้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับผมพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ดูเป็นเป็นเป็นอะไรครับเป็น เอ๊ะเป็นแนวทางหรือว่าเป็น อะไรก็แล้วแต่ความคิดของคนนะครับผม อ่าโอเคขอให้โชคให้ลาภกันทุกคนนะครับผมพี่น้องครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปกับต้นว่านมงคล ที่สวยๆงามๆไหมพี่น้องดูนะครับงวดที่ผมให้เลยนะครับหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสามศูนย์ในเกณฑ์หกตัวนี่แหละครับพี่น้องครับโอเคครับ ใครเข้ามาดูผมก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ